สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าสาธุชนได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกตเป็นผู้นำกล่าว พร้อมทั้งได้น้อมนำพานธูปเทียนแพถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรวรรณสาโทโมโนะ กัลยาณมิตรฮิโรชิ ทาคามิซาวะ กัลยาณมิตรสุนิสา ทาคาชิเงะ และกัลยาณมิตรจีรนา ฮาเซกาวะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน สิบเอ็ด รูป นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีตัดเค้กฉลองครบรอบ สิบเก้า ปี และพิธีตัดริบบิ้น พร้อมทั้งได้มีการเปิดโรงทานบารมีของเจ้าภาพผู้มีบุญ ที่ได้นำอาหารมาออกร้านบริการ ให้กับผู้ที่มาสั่งสมบุญในวันนี้ค่ะ สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าฉลองครบรอบ สิบเก้า ปี ในการสร้างวัดพระธรรมกายนางาโน่ โดยเจ้าภาพผู้มีบุญได้อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรทิติมา ยูฮารากิ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม นำโดยกัลยาณมิตรวรรณสาโทโมโนะ กัลยาณมิตรจิรนา ฮาเซกาวะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรม และบริวารผ้าป่า ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาท เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีค่ะ